สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณชั้น ห้า ห้างเซ็นทรัลพลาซ่านะครับ มาดูบรรยากาศการฉีดวัคซีนก็เข้าสู่วันที่ ห้า แล้วนะครับ เราไปดูว่าวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน บรรยากาศการฉีดวัคซีนการรับวัคซีนของพี่น้องประชาชนชาวขอนแก่นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ไปชมกันครับ เริ่มตั้งแต่การตรวจเอกสารเป็นขั้นตอนแรกนะครับ
คะเป็นจุดที่จะช่วยคัดกรองวัดความดันโลหิตนะคะ ซึ่งจะเป็นน้องๆช่วยเป็นคนวัดความดันนะคะ เอ่อเราก็จะดูว่าความดันอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถวัดที่จะสามารถฉีดวัคซีนได้หรือเปล่า คือความดัน หนึ่งร้อยแปดสิบ ร้อยนะคะ ถ้าสมมุติความดันอยู่ในช่วงที่ เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ร้อย ก็จะไปจุดที่จุดวัดความดันซ้ำนะคะ
จุดไฮไลท์สำคัญนะครับ ก็คือ จุดที่สามในการฉีดวัคซีนนะครับ ครับ การให้บริการที่ชั้น ห้า เซ็นทรัลพลาซ่าแห่งนี้นะครับ ก็จะมี คณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ ในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีจำนวนคนที่ฉีดและวัคซีนนะครับ มีทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนด้วยกัน อันนี้เป็นในส่วนของระบบ ไอ ที Support นะครับ เผื่อมีปัญหาติดขัดอะไรต่างๆทางเจ้าหน้าที่ของเราก็พร้อมที่จะทำการแก้ไขนะครับ มาจุดที่สี่นะครับจะเป็นจุดสังเกตอาการ ตรงนี้ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ในการสังเกตอาการก็จะมีการวัดความดันซ้ำนะครับเผื่อมีอาการที่ ต้องสังเกตใกล้ชิดนะครับ ทางแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ ก็จะคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเป็นอย่างดีครับ บริเวณนี้นะครับเป็นจุดปฐมพยาบาล มีแพทย์มีเภสัชกรนะครับ ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนที่นั่งรอเฝ้าสังเกตอาการนะครับ อันนี้เป็นจุดที่ห้านะครับ เป็นจุดรับบัตรนัด หลังจากรับวัคซีนเสร็จแล้ว สังเกตอาการเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้คือทางด่วนพิเศษนะครับ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุโดยเฉพาะ คือทุกอย่างจะอยู่ในโซนนี้ครบวงจรหมดครับทั้งการตรวจสอบ เอกสารต่างๆ ทั้งการวัดความดันและการฉีดด้วยนะครับ จะอยู่โซนนี้ทั้งหมด ผู้ที่รับวัคซีนเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ของแจกนะครับ บริการแจกฟรี แจกฟรี มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้าง มีเจล มีเจล เจลล้างมือเนาะ โอ้ เดี๋ยว นี่เป็นเจลล้างมือครับ หลังจากรับวัคซีนเสร็จแล้ว นี่ครับ บริการดีมากเลย เออเห็นไหมครับเอาอยากจะสอบถามหน่อยเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง การมาฉีดวัคซีนในวันนี้ครับผมที่
อ๋อ อ่าครับ บริการเจ้าหน้าที่บริการดีมากเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับใช่ครับทุกจุดเลยครับผม
ครับรับเจลด้วยครับผม นี่ครับนี่ครับ